สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอล ประจำค่ำคืนนี้นะครับผมก็วันนี้วันศุกร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าฟุตบอลน่าสนใจมีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ แต่ว่าหลักๆจะเป็นลีกใหญ่ก็คือมีลีกเอิงเปิดซีซั่นแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งจะเป็น นัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกนะครับ วันนี้เจอกันได้บทสรุปแน่นอนนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ อันดับแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณทาง K9 Win นะครับ ฝากกันต่ำเพียง 100 บาทนะครับ ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ ทุกท่านต้องการเลยนะครับ ในเรื่องของการเสี่ยงทายนะครับ ทั้งกีฬา คาสิโน สล็อต และก็หวยนะครับ ที่สำคัญคือเรามีโปรโมชั่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเดิมพันครั้งแรก เรามีโปรโมชั่นดีๆคืนเงินให้ด้วยนะครับ ผมก็ถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ add ไลน์ K9WIN2 นะครับ อ่ะมาเริ่มที่คู่แรกก่อนนะเป็นคู่เอกเลยก็คือนัดชิงชนะเลิศ ยูโรปาลีกนะครับระหว่างเซบีย่ากับอินเตอร์มิลานนะครับ ก็ทั้งสองทีมผ่านด่านที่ยากมาพอๆกันเลยนะครับอย่างในรอบน็อกเอาท์เนี่ย เซบีย่าผ่านทั้งโรม่านะครับทั้ง วูฟแฮมตันแล้วก็ทั้งแมนยูมานะครับผมส่วนอินเตอร์นะครับพวกเขาผ่าน เคตาเฟ่นะครับเป็นมามืดจากลาลีกาแล้วก็ผ่านเลเวอร์คูเซ่น แล้วก็ล่าสุดนี่ผ่านชัคเตอร์โดเนตมาด้วยการตบไป 5-0 นะครับถือว่า เกมรุกจัดจ้านมากนะครับจริงๆ2ทีมนี้เกมรุกเป็นจุดเด่นอยู่แล้วนะครับคือยิงได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เล่นกันเป็นระบบมากๆอินเตอร์อาจจะมีเรื่องของเขาเรียกอะไรอะ ศักยภาพนักเตะที่ดีกว่านะครับนักเตะเนี่ย big name กว่านะครับแต่ว่าเซบีย่าเนี่ยอย่าลืมนะว่าพวกเขาเป็นทีมที่ ถูกโฉลกมากๆกับรายการนี้นะครับพวกเขาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเจ้าแห่งยูโรปาลีกนะครับคือ เล่นดีมากแล้วก็ได้แชมป์มาหลายสมัยเลยในช่วง ยุคนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดวันนี้มาเจอกันต้องบอกว่า สูสีนะครับแล้วก็เป็นบอลนัดเดียวเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับผมคิดว่าเกมนี้น่าจะดูเชิงกันพอสมควรนะคือไม่ได้เปิดเกมบุกหนักใส่แล้วก็อาจจะเน้นแท็กติก คุมเชิงรอสวนกลับอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมคิดว่า มีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอสูงในช่วง 90 นาทีเพราะเป็นบอลนัดชิงน่าจะเล่นแบบตึงๆหน่อยนะ ก็เลยคิดว่าวันนี้ถ้าเกิดวัดกันจริงๆเนี่ย ผมคิดว่าเซบีย่านะครับในเวลาปกติไม่น่าแพ้นะครับผมคิดว่าพวกเขา สู้อินเตอร์ได้นะครับก็คิดว่าวันนี้ ใน 90 นาทีอย่างน้อยนะครับ เซบีย่าไม่น่าแพ้นะครับก็เลยให้รองไปดีกว่าที่เซบีย่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับตอนนี้เปิดซีซั่นแล้วนะครับผมจะไปเกมระหว่างบอกโดกับน้องนะครับ ก็ถ้าเกิดดูจากฟอร์มอุ่นเครื่องที่ผ่านมาต้องบอกว่า ก็พอๆกันนะก็คือบอกโดก็ เกมรุกยังฝืดๆอยู่นะครับเช่นเดียวกับน้องด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนทีมนี้ถ้าเกิดว่าการเรื่องของชื่อชั้นทีมถือว่าไม่ต่างกันมากมายเท่าไหร่นะครับบอกโดจะดูดีกว่าหน่อยๆนึงนะครับ ถ้าเกิดไปดูเรื่องของ head to head ที่ผ่านมาการเจอการพักหลังนะครับ จะเป็นบอกโดทำได้ดีกว่านะใน ซีซั่นก่อนเนี่ยก็คือชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยแล้วก็ ภาพรวมก็คือบอกโดยังคมกว่านะครับในการเจอกัน5เกมหลังสุดคือชนะ4แพ้1นะครับ ซึ่งวันนี้สภาพทีมอาจจะเป็นตัวตัดสินได้ตรงที่ว่าบอกโดเนี่ยค่อนข้างจะมีความพร้อมที่ดีกว่าเพราะว่า ขาดตัวเจ็บไป2คนซึ่ง ไม่ใช่ตัวหลักเท่าไหร่เพราะว่าตัวอื่นทดแทนได้แต่ในขณะที่น้องเนี่ยตัวเจ็บเพียบเลยนะครับดูแล้วน่าจะส่งผลเยอะเหมือนกัน แล้ววันนี้ เป็นการเล่นที่บ้านบอกโดด้วยคิดว่าโอกาสเกม3แต้มน่าจะมีมากกว่านะครับก็เลยคิดว่าวันนี้ให้เชียร์ไปที่บอกโดดีกว่านะครับ สรุปแล้วนะครับ2คู่วันนี้ผมให้เลือกเชียร์ไปที่ ในส่วนของเซบีย่านะครับเชื่อว่าสู้ได้แล้วก็น่าจะไม่แพ้ในเวลา90นาทีแล้วก็อีกคู่นึงคือบอกโดนี่แหละน่าจะเก็บผลที่ต้องการได้นะครับ อ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทาง K9 Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง100บาทนะครับก็มีทุกอย่างเลยนะครับทั้งกีฬาคาสิโนสล็อตแล้วก็หวยเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับ ที่สำคัญคือเรามีโปรโมชั่นนะครับถ้าเกิดว่าเดิมพันครั้งแรกเรายินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าสนใจสมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ K9WIN2 นะครับ สวัสดีครับ